สวัสดีเพื่อนๆทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับวันนี้นะฮะเจอเจอกันเช่นเคยนะครับกับเฮียสิงห์พาบวกในวันนี้นะฮะเจอเจอกันเช่นเคยนะครับตามช่องทางเพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่องทาง YouTube นะครับก็วันนี้นะครับพามาเล่นไฮโลนะครับง่ายๆนะฮะเล่นไฮโลตัวตรงนี้นะครับใครๆหลายๆคนอาจจะแปลกใจเอ๊ะปกติเห็นแต่พาเล่นบาคาร่าอะไรประมาณนั้นแต่ต้องขอบอกก่อนว่าการเล่นไฮโลมันเล่นง่ายนะครับเราเล่นสองฝั่งพอนะฮะระหว่างสูงกับต่ำนะครับเราไม่ต้องเล่นพร่ำเพรื่อหรือว่าเล่นยุ่งยากนะครับเราเล่นแค่นี้พอนะครับห้าสิบ ห้าสิบกับเปอร์เซ็นต์มันนะเราไม่ต้องเล่นอะไรที่มันมีค่าความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะฮะต้องขอบอกก่อนต้องย้ำก่อนไฮโลเป็นอะไรที่เล่นง่ายและเป็นอะไรที่เราเคยเห็นมาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เล็กตั้งแต่ออกอะไรประมาณนั้นนะฮะต้องขอบอกก่อนแล้วเล่นง่ายมากนะอ่ะวันนี้เฮียก็มีทุนมาหนึ่งผืนหนึ่งหมื่นบาทนะฮะไม่ไม่เยอะนะสำหรับเฮียแต่ใครหลายๆคนอาจจะเยอะนะในช่วงวิกฤตโควิดแบบนี้หาเงินง่ายๆหาเงินง่ายๆแบบนี้นะครับเพราะว่าหาเงินที่ไหนก็ไม่ได้ต้องบอกไว้ก่อนนะช่วงวิกฤตโควิดบางคนอาจจะได้เงินจากรัฐบาลบางคนอาจจะไม่ได้นะแต่ต้องก็บอกก่อนว่าใครๆหลายๆคนอาจจะนำเงินของรัฐบาลไปใช้เป็นประโยชน์หรือใครไม่ได้เงินก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันเนาะนี่คือ โอกาสหนึ่งโอกาสหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะหาเงินง่ายๆนะครับสำหรับที่บ้านนะครับสามารถเล่นผ่านคอมพิวเตอร์หรือว่าโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับก็วันนี้นะมาแนะนำเว็บ KU Casino Thailand นะฮะเป็นเว็บเว็บหนึ่งนะครับที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับอ่ะไม่ขอพูดมากนะฮะมีทุนอยู่ หนึ่งหมื่น บาทนะฮะมีทุนอยู่ หนึ่งหมื่น บาทเฮียจะขอเอากำไรสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอก็คือ ห้าพัน บาทนะฮะมาดูกันแล้วมาลุ้นเป็นกำลังใจให้กับเฮียวันนี้ว่าเฮียจะมี ได้เงินกลับบ้านหรือเปล่านะอ่ะมาดูกันว่า
Báo đi nhá, không bảy trăm đấy.
ว่าจะเป็นยังไงนะฮะต้องบอกก่อนนะฮะอ่ะโอเคนะฮะ
Lên rồi.
โอเคนะฮะตานี้ขอให้มันผ่านไปก่อนแล้วกันเนาะว่าไงนะฮะเกมนี้ตานี้ว่าไงอ่ะโอเคสองสามสามนะฮะสองสามสามแปดแต้มต่ำนะครับแปดแต้มต่ำสองสามสามแปดแต้มต่ำอ่ะโอเคนะฮะเฮียจะลงทุนไม้แรกนะครับต้องบอกก่อนไม้แรกสัก สามพัน บาทแล้วกันฮะ สามพัน บาทนะโอเค โอเคเกมนี้นะฮะเกมนี้เฮียขออนุญาตวางไปที่สูงแล้วกันฮะ สูงแล้วกันฮะ สามพัน บาทแล้วกันอ่ามาดูกันว่า ทุนของเฮียเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทจะสร้างกำไรให้กับเฮียได้หรือเปล่าในวันนี้จะนำเงินตัวนี้มา ให้มันงอกเงยได้หรือเปล่านะครับต้องขอบอกก่อนนะอ่ะตาแรกว่าไงเปิดมาเลยแล้วกันนะฮะเปิดมาเลยอีหนูว่าไงว่าไงเกมนี้นะฮะจะไง ใหญ่ไหมสูงไหมสูงไหมอ่ะยังไปที่ต่ำอยู่นะฮะถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเราทบเพิ่มเลยนะฮะเราทบเพิ่มเลยเกมแรกเราเสียไป สามพัน บาทนะฮะไม้ที่สองเราพบ เราทบเลยนะฮะต้องบอกก่อนว่าการเดินเงินเป็นปัจจัยหลักสำคัญของเฮียเลยนะถ้าเดินเงินไม่เป็นโอกาสพลาดก็ค่อนข้างที่จะสูงนะไม้ที่สองเฮียขออนุญาตวางไปเดิมพันไปที่ หกพัน บาทแล้วกันฮะวางไปที่สูงเลยนะฮะ อ่าโอเคนะฮะวางไปที่สูงเลยโอเคนะฮะ โอเคนะฮะ <coughs> แล้วต้องบอกก่อนโอ้เฮียก็ค่อนข้างที่จะไม่สบายเนาะโอเคแต่ก็อยากจะมาแนะนำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆน้องๆนะฮะสำหรับที่ใครที่เล่นอยู่แล้วอยู่นะฮะแต่ถ้าใครที่ว่าอ่ายังไม่เคยเล่นก็อย่าหัดเล่นเลยแล้วกันนะแต่สำหรับใครที่เล่นอยู่แล้วก็มาดูกันว่าวิธีนี้หาเงินง่ายจริงไหมอ่าเรียบร้อยฮะไม้ที่สองไม้ที่สองนะบวกไปเรียบร้อยแล้วสาม สี่ ห้าครับผมบวกไปแล้วไม้แรก สามพัน บาทเห็นไหมคือการเดิมพันการวางเงินมันเป็นแบบนี้นะฮะการวางเงินการเดิมพันเป็นเป็นแบบนี้หาเงินง่ายๆที่บ้านนะครับยังไงแอดมา สองหกหนึ่ง เค เจ คิว แอล เอ็ม สำหรับเฮียสิงห์พาบวกในวันนี้นะฮะต้องแบบต้องบอกก่อนว่าเล่นง่ายๆเล่นง่ายๆจริงๆสำหรับคนที่ เพิ่งหัดเล่นก็เล่นง่ายนะสำหรับคนที่เล่นเป็นอยู่แล้วก็ยิ่งง่ายเลยนะอ่ะไม้ที่สองนะขอวางไปที่สูงแล้วกันฮะ สามพัน บาทแล้วกันฮะ สามพัน บาทเรามาลุ้นกันไม้นี้ถ้าไม้นี้เข้าเลิกเลยนะครับเราจะมีกำไรทันที หกพัน บาทแต่ถ้าเสียไม้นี้เราก็ยังอยู่ทูอยู่ตัวอยู่นะฮะยังเราอยู่ตัวอยู่นะครับอยู่ตัวอยู่อ่ะว่าไงเกมนี้นะฮะบวกมาไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมอ่ะเรียบร้อยจริงฮะเห็นไหมฮะเล่นง่ายๆนะสาม สี่ หกนะสาม สี่ หกบวกไปเรียบร้อยแล้วมีกำไร หกพัน บาทสองไม้ติดในวันนี้นะครับใครอยากจะเล่นแอดมาด้วยกันละกัน สองหกหนึ่ง เค เจ คิว แอล เอ็ม นะหรือว่าติดตามทางช่องทางแฟนเพจนะเพียสิงห์พาบวกแล้วก็ช่องทาง YouTube เพียสิงห์ KU Casino ในวันนี้นะฮะยังไงต้องฝากด้วยละกันนะยังไงเฮงๆรวยๆนะครับยังเล่นก็แอดมาละกัน สองหกหนึ่ง เค เจ คิว แอล เอ็ม หรือว่าติดตามช่องทางอ่า Facebook นะครับหรือว่าอ่า YouTube นะฮะยังไงก็ฝากด้วยละกันสำหรับเว็บ KU Casino สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ